สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามทางช่องทาง YouTube แล้วก็ช่องทางทาง Facebook ด้วยนะครับ วันนี้ daddy จะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูไก่ทอดซอสฉู่ฉี่ครับ เป็นเมนูไก่ทอดสไตล์ไทยๆที่มีความกรอบนอกนุ่มใน แล้วก็มีซอสฉู่ฉี่เนี่ยเคลือบอยู่ด้านนอกด้วยนะครับ ตัวซอสฉู่ฉี่เนี่ยก็จะมีรสชาติหวานเค็มเผ็ด แล้วก็มีความหอมของเครื่องฉู่ฉี่ด้วยนะครับ รับรองว่าใครได้ทานเนี่ยจะต้องติดใจแน่นอนครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้ครับ อย่างแรกจะเป็นปีกบนไก่ daddy ใช้ทั้งหมดประมาณ สิบสอง ชิ้น หรือประมาณ แปดร้อย กรัมครับ ต่อไปเป็นแป้งทอดกรอบ สองร้อย กรัม แป้งข้าวเจ้า สอง ช้อนโต๊ะ น้ำเปล่า สองร้อย มิลลิลิตร พริกแกงเผ็ด หนึ่ง ช้อนโต๊ะ กะทิ ห้าสิบ มิลลิลิตร น้ำเปล่า สอง ช้อนโต๊ะ น้ำปลา ครึ่งช้อนโต๊ะ ผงปรุงรส หนึ่ง ช้อนชา น้ำตาลปี๊บ สอง ช้อนโต๊ะ แล้วก็ซอสหอยนางรม หนึ่ง ช้อนโต๊ะครับ เพิ่มความเผ็ดแล้วก็ความหอมด้วยพริกแห้งประมาณ สิบ เม็ด แล้วก็ใบมะกรูดซอยประมาณ สิบ ใบครับ ขั้นแรกเรามาผสมแป้งสำหรับทอดไก่กันก่อนนะครับ วันนี้ daddy ใช้แป้งทอดกรอบผสมกับแป้งข้าวเจ้านะครับ ตัวแป้งข้าวเจ้าเนี่ยจะช่วยให้ไก่เนี่ยมันกรอบนานขึ้นนะครับ เราก็คนให้เข้ากันก่อนนะครับ จากนั้นเราก็ทยอยเติมน้ำเปล่าลงไปครับ เพื่อนๆอย่าเพิ่งใส่ไปทีเดียวนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวแป้งมันอาจจะเหลวเกินไปก็ได้นะครับ เราก็ค่อยๆเติมแล้วก็คนไปเรื่อยๆนะครับ ดูความหนืดของแป้งนะครับ ถ้าได้แป้งที่มีความหนืดประมาณนี้ก็ถือว่าใช้ได้ครับ เพื่อนๆลองนำไก่มาจุ่มดูก็ได้นะครับ ถ้าแป้งมันเคลือบตัวไก่จนเป็นสีขาวทั้งชิ้นเนี่ยก็แสดงว่าใช้ได้ครับ พอแป้งชุบทอดของเราได้ที่แล้วเราก็นำไก่ลงไปคลุกกับแป้งได้เลยครับ สูตรนี้ตัวแป้งจะไม่หนาจนเกินไปนะครับ จะมีความกรอบพอดีพอดีเลยครับ นี่นะครับ ตัวแป้งเคลือบไก่จนเป็นสีขาวทั้งชิ้นแบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้ครับ ขั้นตอนต่อไปเราตั้งน้ำมันให้ร้อนนะครับ พอน้ำมันร้อนแล้วเราก็นำไก่ชุบแป้งลงไปทอดได้เลยครับ พอเราใส่ไก่ลงไปแล้วเราเบาเป็นไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะครับ พอด้านหนึ่งเหลืองกรอบแล้วเราก็กลับด้านทอดให้อีกด้านหนึ่งเหลืองกรอบนะครับ เราจะใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนทอดไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อนๆอย่าใช้ไฟแรงไม่งั้นเดี๋ยวด้านในจะไม่สุกนะครับ พอทั้งสองด้านเหลืองกรอบแล้วขั้นตอนสุดท้ายเราเร่งเป็นไฟแรงเลยครับ ทอดต่ออีกสักครู่หนึ่งเพื่อไม่ให้ไก่เนี่ยมันอมน้ำมันนะครับ จากนั้นเราก็ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันได้เลยครับ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยสำหรับวิธีการทอดไก่นะครับ ขั้นตอนต่อไปเราเปิดไฟอ่อนสุดเลยนะครับ จากนั้นเราก็นำใบมะกรูดซอยลงไปทอดได้เลยครับ ใส่ลงไปแป๊บเดียวนะครับ ตัวใบมะกรูดเนี่ยมันก็จะสุกแล้วก็กรอบเลยนะครับ เราก็ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันได้เลยครับ ต่อไปก็ทอดพริกแห้งนะครับ เราก็ใช้ไฟอ่อนเหมือนกันนะครับ คนไปคนมาสักแป๊บหนึ่งพอพริกแห้งเนี่ยมันพองเราก็เริ่มเปลี่ยนสีเป็นสีแดงเข้ม เราก็ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันได้เลยครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาทำซอสฉู่ฉี่กันนะครับ เราตั้งกระทะไฟกลางๆ จากนั้นก็ใส่กะทิแล้วก็พริกแกงลงไปครับ เราจะผัดกะทิกับพริกแกงให้หอมก่อนนะครับ พอกะทิกับพริกแกงหอมแล้วเราก็จะปรุงรสครับ อย่างแรกเราใส่ น้ำตาลปี๊บลงไปตามด้วยซอสหอยนางรมครับ ขั้นตอนนี้เราเบาเป็นไฟอ่อนก่อนนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวพริกแกงจะไหม้นะครับ จากนั้นเราเติมน้ำเปล่าลงไปเล็กน้อย ตามด้วยน้ำปลาแล้วก็ผงปรุงรสครับ จากนั้นเราคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะครับ แล้วเราก็เคี่ยวไปเรื่อยๆ จนน้ำซอสเนี่ยข้นแล้วก็หนืดขึ้นนะครับ เพื่อนๆลองใช้ตะหลิวตักน้ำซอสแล้วก็ยกขึ้นมาดูนะครับ ถ้าน้ำซอสเคลือบตะหลิวจนทั่วแบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้ครับ เราก็นำไก่ทอดลงมาคลุกกับน้ำซอสได้เลยครับ พอใส่ไก่ทอดลงไปเราก็คลุกเคล้าไปจนน้ำซอสเนี่ยเคลือบไก่จนทั่วนะครับ จากนั้นเราก็ปิดไฟแล้วก็ยกลงจากเตาเตรียมจัดใส่จานเสิร์ฟได้เลยครับ นี่นะครับ ตัวไก่ก็จะถูกน้ำซอสเคลือบทั้งชิ้นแบบนี้เลยนะครับ พอเราจัดจานเสิร์ฟเราก็จะโรยด้วยใบมะกรูดทอดเพื่อเพิ่มความหอมนะครับ แล้วก็พริกทอดเพื่อเพิ่มความหอมแล้วก็เพิ่มรสชาติความเผ็ดด้วยนะครับ ถ้าใครอยากทานเผ็ดเนี่ยเราก็สามารถทานพริกแห้งตามไปได้เลยนะครับเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับเมนูไก่ทอดซอสฉู่ฉี่ครับ เป็นไก่ทอดสไตล์ไทยๆนะครับ ที่บอกเลยว่าอร่อยไม่แพ้ไก่ทอดเกาหลีแน่นอนนะครับ รสชาติจะออกหวานเค็มเผ็ด แล้วก็มีความหอมของเครื่องแกงฉู่ฉี่ด้วยนะครับ ตัวไก่ก็จะมีความกรอบนอกนุ่มใน แล้วก็จะมีน้ำซอสฉ่ำๆเนี่ยเคลือบอยู่ด้านนอกด้วยนะครับ เมนูนี้เพื่อนๆสามารถทำทานทำขายได้เลยครับ รับรองว่าใครได้ทานเนี่ยจะต้องติดใจแน่นอนครับเพื่อนๆลองนำไปทำทานกันดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ daddy ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ